ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะคะ เราจะเล่นเป็นโหมดหมาป่าเดียวดายกันนะคะ มาเริ่มกันเลย มาดูกันนะคะว่าเราจะชนะหรือแพ้ อุ๊ยสไน บอกไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่ถนัดสไนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็มีปืนนี้ให้อยู่ ตอนแรกก็จบไปได้สวยๆนะคะ อุ้ยเน็ตค้างเน็ตค้าง ตายแน่ ถ้าเกิดเน็ตไม่ค้างมันก็คงจะชนะแหละทุกคน เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันนะคะ เพราะว่ามันขึ้นข้างบนกัน เฮ้ย ตอนนี้นะคะมันนำเราหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ อุ๊ยเพื่อนออก คนเดียวไม่ไหวค่ะทุกคน ออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโหมดทั่วไปนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าใครที่จะมาเพิ่มเป็นเพื่อนเราเออ เราก็น่าจะรับได้เป็นบางคนนะคะ ว้ายฉันลงตรงไหนดีตอนนี้เนี่ย ผู้หญิงตัด เราจะลงแถวแถว ลงเลย ลงแถวแถวตรงนี้เนี่ยแหละ ปกติเราจะลงตรงสนามมวยนะคะ แต่ตอนนี้เราขอลงตรงนี้บ้าง เพราะว่า เราไม่ค่อยจะได้ลงที่อื่น เราก็ต้องลงที่อื่นบ้าง อุ๊ยไม่อยากอยู่บนหลังคา
ไปที่คลังแสงได้ปืนแล้ว
โอเคไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ได้ปืนแล้ว อยากได้ดาบอะ หาดาบไม่ค่อยเจอเลย นอกจากว่าจะไปยิงคนอื่นเราได้มา ไปหาของกันค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอะไม่ได้เล่น Free Fire นานมากแล้วเข้ามาเล่นในบททั่วไปคือหาปืนยากมากเลยเว้ยทุกคน คือแบบผ่านไปหนึ่งนาทีเรายังไม่ได้ปืนอะทุกคน แล้วทีนี้มันก็หายไปแล้วช่วงนี้มันก็เน็ตค้างอีกทุกคน เนี่ยค้างอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไร
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เพื่อนยิงใคร อันนี้เราจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเล่นได้ประมาณ สามเดือนนะคะประมาณนั้น ถ้าเกิดรวมกับเดือนสิงหานี้ก็จะเป็นสี่เดือนนะคะ
ของอยู่นี่
เราว่านะเราจะต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อน ใครได้คลังแสงอะ ยิงอะไรก่อนเพื่อน
ของอยู่นี่
แวะเล่นกัน ไม่มีอะไรอะ โอ้ยโอ้ยเน็ตค้างอีกแล้ว อ๋อ
ของอยู่นี่ ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อน เราจะต้องไปหาเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ไปหาเพื่อนเรามันมีคนมาเป็นกลุ่ม เราก็จะไม่รอดนะคะ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ตอนนี้เราไม่สามารถขึ้นแรงได้นะคะ เพราะว่า คะแนนความดีน้อยกว่า แปดสิบ เนาะ เท่าที่จำได้ก็น่าจะประมาณ อืม หกสิบแปดนะคะ ประมาณเนี้ย อ๋อ มันตายแล้วเรายิงบอททุกคน ว้าย เน็ตค้างอีกแล้ว ตายปะนี่ เราจะเล่นกากอยู่นะคะ อืม ตอนนี้เราอยู่แหล่งอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้จักชื่อหรอก คนคน
Dominating.
มีคนวางไอ้วอลด้วย
skill cooldown อยู่
มันก็จะมีเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคน เราก็จะเล่นแบบ กากเนี่ยค่ะทุกคน ไปเล่นกันต่อเถอะ
ปืนยาวยิงหมดแน่ แต่เอาปืนยาวยิงหนกมันใจมันบ้า ไอ้เลยเชียวบ่ เออ เออ เจ็บ จะไปแล้ว แม่ แบบเชียเชีย แบบ ไปใส่นอกทีเลย เฮ้ย เอาปืนยาวเลย
โอ้ยค้างอีกแล้ว
นี่ค่ะนี่ มึงเชื่อมา นี่ก็ไม่ พูดถึง มัน
ขอของหน่อย
อุ้ยใครยิงใครยิง
นะ ลงมา ลงมา
เข้าวงเร็ว กิวกูดาวอยู่
บินบินบิน เออ
อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วย
เป็นหนึ่ง
มา ตายแน่ เอือ จบ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย